ขออนุญาตจับนะคะ
พี่แอฟ สำหรับละครปีนี้และปีหน้ากับคุณตรี
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผม
เนื้อเรื่องพอ spoil ได้ไหมพี่แอฟ
<chuckles> วันนี้มาเปิดละครนะคะสงครามสมรสค่ะ
เออเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรคะพี่แอฟคะ
ชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือตอนอ่านบทพี่แอฟประทับใจอะไรในบทเรื่องนี้ถึงอยากจะแบบว่ารับเรื่องนี้เล่นเลย
ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้แอฟเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดเลยว่าแอฟยังไม่พร้อมรับละคร ถ้าจะพูดง่ายๆคือละครผัวเมียเมีย
อ่าอ่าอ่า
ละครเมียหลวงเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้า
เออ
ก่อนหน้านี้ถ้ามีบททำนองนี้มาไม่ว่าจะยังไงมีเมียหลวงเมียน้อยเมื่อไหร่แอฟไม่รับเลย
เออ
จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ให้แต่ความบันเทิง
อืม
เรื่องนี้ถ้าจะลงมาเล่นเรื่องเมียหลวงเมียน้อยมันคนดูต้องได้ประโยชน์
อ่า
เรื่องเนี้ยแอฟรู้สึกว่าอันนี้นี่แหละที่จะสร้างประโยชน์ได้แอฟเลยทำค่ะ
เออ บทมันแรงไหมพี่แอฟค่ะแรงกว่าที่พี่แอฟเคยรับมาไหมเพราะว่าอันนี้เป็นการประเดิมเรื่องเกี่ยวกับผัวเมียเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวนะคะไม่ได้แรงไปกว่าที่แอฟเคยรับเล่นค่ะ
<laughs> เคยแรงมาแล้ว
แต่ ใช่ใช่ค่ะแต่ มันแรงทางด้านความรู้สึกเพราะว่ามันจริง
อ่า เออค่ะอย่างการเข้ากับน้องเนี่ยคือต้องมีการเวิร์กช็อปหรืออะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมพี่แอฟหรือว่า
มีค่ะมีไปเรียน acting ค่ะมีเวิร์กช็อปกันก่อนค่ะ
คือในเรื่องพี่แอฟต้องเล่นเป็นแบบว่าสามีภรรยากับน้องน้องตรีเลยหรือยังไงคะ
ไม่ใช
ไป่กับคนอื่นแล้วมาพบรัก
กับพี่คริสกับพี่คริสค่ะ
อ๋อ
ค่ะ จริงๆเนี่ยเป็นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่เราเห็นกันจนรู้สึกว่ามันธรรมดาเลย คือการที่เรามีสามีแล้วสามีก็มีอีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมจริงๆแล้วเราจะได้ดูเรื่องไหนก่อนกันระหว่างเรื่องของ GMMTV กับ
ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าไหนจะตัดต่อออกมาก่อน
ใช่ค่ะไม่แน่ใจ
แล้วอย่างในเรื่องของ part GMMTV ในกระบวนการที่ส่งไปมันใกล้เสร็จยังพี่แอฟ
ค่ะ
น่าจะใกล้แล้วค่ะเพียงแต่ว่าแอฟเองก็ยังไม่ทราบกำหนดแต่ตามหลักการก็น่าจะ GMM มากกว่านะเพราะ
ต้อง on ก่อน
ว่าเรื่องนั้นถ่ายจบมาปีกว่าแล้วค่ะ
จริงๆพี่แอฟตื่นเต้นไหมกับหลายคนที่รู้สึกว่าตั้งหน้าตั้งตารอ
เออ
รอแอฟก็รอค่ะ
เออ
แอฟก็ตื่นเต้นค่ะ
ครั้งนี้คือเรียกว่ากลับมารับงานแสดงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะพี่แอฟใช่ไหมคะเออมันหนักไหมคะพี่แอฟกับการกลับมารับงานละครหลังจากเราห่างหายไปนานแล้วรับแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
ไม่หนักค่ะไม่หนักเลยแล้วก็ยังสนุกอยู่ค่ะ
เออพี่แอฟ
แต่พอเรากลับมาเราก็จะได้บทหนักๆทั้งนั้น
อืม
ชอบค่ะแอฟอยากถ้าจะทำก็อยากทำให้มันท้าทายค่ะ
ทำให้ถึง
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าพี่แอฟก็เป็นสไตล์ซาดิสเหมือนกัน
ไม่นะแอฟว่ามันคือเราเต็มที่ในทุกบทอะค่ะอย่างที่บอกอะสมมติอย่างเรื่องเนี้ยค่ะสงครามสมรสเนี่ยมันก็
อืม ค่ะ
มันไม่ได้ ได้แบบ มันไม่ได้แรงไม่ได้หนักแบบดราม่าแบบหนักหน่วงขนาดนั้นแต่ว่าสำหรับแอฟคือมันจริง
อืม
การเล่น real อ่ะมันก็ยากเหมือนกันนะคะ
เออจริงๆแล้วแอปปลดล็อกมาตั้งแต่ละครพี่แอนด้วยไหมคะกับการแบบวิดวาดแบบ
อันนั้นคือเหมือนเปิดประตูแบบระเบิดมันออกมา <chuckles>
<chuckles> เปิดประตูจักรวาลออกมา
ใช่ใช่ค่ะแต่พอมาเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่คือการระเบิดอารมณ์
หลังจากนี้คือ เออ
แต่มันคือ
inner
จริงอะมันคือชีวิตจริงเลยอันเนี้ยค่ะ
เออ เอออันนี้ใครกำกับพี่แอฟคะ
พี่สันค่ะ
อ๋
โอ้
อ
ค่ะ ก็เนี่ยแอฟถึงบอกว่า combination นี้คือ
เชื่อมือเลย
แอฟถึงแบบรับเลยคือด้วยบทที่ดีรู้สึกว่า เป็นเรื่องชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่สะท้อนปัญหาครอบครัวปัจจุบันที่เราเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะ
อืมอืม
พี่สันเขาให้โจทย์ยังไงบ้างว่าอยากให้เราเล่นจริง
อ๋อโจทย์ของพี่สันเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แอฟ ยิ่งรู้สึกว่าตอนนั้นรับไปแล้วนะคะแต่พี่สัน ก็บอกว่าหมายถึงว่าแอฟรับเขาเป็นพี่สันกำกับด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้แบบยังไม่เคยมีประโยคนี้ออกมาแต่ช่วงที่ไปเวิร์กช็อปเนี่ยพี่สันก็บอกว่าละครเรื่องนี้เอาง่ายๆขอให้เข้าใจว่ามันคือการที่เราทำอะไรที่มันเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง
อืม เออ
พอเจอประโยคนี้เข้าไปอ่ะใช่ค่ะแอฟรู้สึกว่าโอ๊ยอันนี้แอฟเล่นเต็มที่เต็มร้อยเลย
เป็นตัวแทน
เออ
เล่นด้วยใจเลยค่ะ
เออพี่แอฟแล้วอย่างนี้พอเราเขาเรียกว่าเรื่องนี้พระเอกของเรื่องคือน้องตรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วกับกระแสความรักของเรามันจะมีผลไหมพี่แอฟมองยังไงบ้าง
อุ๊ยแอฟอยู่ตรงนี้มาจนแบบ แอฟรู้สึกว่างานก็คืองานค่ะ
เออ กับของนนท์นี่คือมันจะมีเขาเรียกว่าจะมี conflict กันไหมว่าแบบว่าชีวิตจริงก็อ่ะคนก็จะไปจิ้นพี่แอฟกับน้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยพอละครก็คือจะต้องเป็นกับน้องตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอฟว่ามันสมัยนี้แล้วว่าคนแยกได้ว่าเรื่องงานกับในละครค่ะแล้วก็ แอฟรู้สึกว่าอย่างเรื่องเนี้ยที่เราทำอยู่อ่ะมันไม่ได้ขายจิ้นขายฝันอย่างนั้นนะคะแอฟรู้สึกว่าคนดูอ่ะดูแล้วจะแบบ อินไปกับบทบาทของมันจริงๆอย่างที่บอกเรื่องนี้สำหรับแอฟมัน
เออ
real มากๆเลย
เปิดกล้องเมื่อไหร่คะคุณแม่
นะคะ
เปิดกล้องเมื่อไหร่คะพี่แอฟ
ถ่ายไปแล้วค่ะ
เรียบร้อยปิดกล้องไปแล้ว
ยังไม่ได้ปิดค่ะยังไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าถ่ายทำไป20กว่าคิวค่ะ
ก็เยอะแล้ว
ค่ะแต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งเกือบๆละ
ก็แสดงว่าต้นปี
ต้องลุยต่อ
ก็เจอพี่แอฟปลายปีก็เจอพี่แอฟอีก
หวังว่าหวังว่า
ปีหน้าคือทักษะออนจะแบบว่า
หวังว่า
ทั้งปีเลย
คือจริงๆผลงานแอฟไม่ได้เยอะเลยนะคะแต่ว่า เลือกมาแล้ว
เออ
อยากตั้งใจแล้วก็แบบทุ่มเทมากๆแล้วเรื่องนี้แบบอย่างที่บอกเล่นแบบด้วยใจจริงๆคืออันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งเราก็เคยมีประสบการณ์ในการมีชีวิตครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยแอฟก็รู้สึกว่าบางอย่างในประสบการณ์ของเรามันเอามาใช้ได้
อ่ะมาที่เรื่องกำลังใจบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างคะทำงานหนักๆแบบนี้ค่ะพี่แอฟค่ะ
ค่ะ
กำลังใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
กำลัง ใจดีค่ะ เมื่อคืนนี้ทำงานแบบเลิกดึกมาก ก็ยังแบบเราก็ไม่ได้ไปลอยกระทงนะ
อ่า
มีกำลังใจเล็กๆกลับมาก็แบบลูกทำกระทงเล็กๆเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
อันนี้น้องปีทำให้แล้วลอยกันในบ้านหรือไงครับพี่แอฟ
ใช่ ไม่ได้ลอยค่ะ เพราะว่ากลับไปก็คือลูกหลับแล้ว กลับไปก็5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วค่ะ
คือเมื่อวานถ่ายละครเหรอคะหรือยังไง
เมื่อวานถ่ายรายการค่ะ
อ๋อเออ
พี่แอฟมีหลายคนสงสัยว่าทำไมช่วงหลังๆไม่พาปีใหม่ออกงานเลย
ว่า SMS จากทางบ้านค่ะพี่แอฟ
ใช่ขึ้นมาเมื่อกี้ปุ๊บปีใหม่ไปไหนไม่รับงานแล้วหรอ
อ๋อเหรอคะ ปีใหม่บอกว่าไม่ค่อยสะดวก
ทำไมฮะ
เป็นยังไงพี่แอฟหลายคนเอาคลิปนั้นมา rerun อีกทีหนึ่ง
ฮะ
จากไอคอนถึงสยามพารากอนคลิปนั้นเรารู้สึกยังไงอะแม่หมอปีใหม่
ไม่บอกปีใหม่ทำไมนะคะ
แม่หมอปีใหม่ที่ทำนายไปแล้วว่าแม่มีความรักนู่นนี่นั่นอะไรที่เขาแทรกพูดมาเป็นคลิป
อ่า
rerun นี่พี่แอฟรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เลยไม่ได้มาแล้ว
เออ อันนี้คือคุณแม่ไม่ให้ออกเองหรือว่าไงคะ
เออ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้คือแม่แอฟปิดปากน้องปีหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
เปล่า
อ่า
คือน้องปีเรียนหรือยังไงพี่แอฟถึงแบบว่าไม่อยากให้น้องออกงานช่วงนี้
ก็ด้วยค่ะก็ยังเป็นปิดเทอมค่ะ
หรือว่ากลัวน้องปีจะหลุดอะไรให้พี่ๆนักข่าวอีกไหมคะ
ไม่ไม่มันไม่มีอะไรจะหลุดแล้วค่ะ
เพราะแม่เปิดหมดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะไม่มีอะไรแล้ว
น้องปีเขาได้เห็นข่าวหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะพี่แอฟค่ะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ได้มาแซวคุณแม่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ค่ะไม่ได้เห็นค่ะเพียงแต่ว่าแอฟเองที่จะเป็นคนเล่าให้เขาฟังว่า
เออ
เอออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอฟอย่างตอนนี้เอ็มนนกุลเขาจีบเรายังไงบ้างเพราะเขาบอกว่าเขาก็จะเดินหน้าจีบพี่แอฟอยู่
ติดจรวดละเขาว่าอย่างนี้
ไม่รู้
เออเขามี moment หวานบ้างไหมคะเพราะก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ออกสื่อว่าแบบคุยกันเนาะแต่พอคุยกันเขามีแบบ
อืม
ส่งดอกไม้หรือมาหาที่กองหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
<laughs> บิวใหญ่เลยบิวใหญ่เลย
อยู่ทีมเดียวกันค่ะพี่แอฟค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
จริงๆต่างคนต่างทำงานค่ะ แล้วก็ทำงานหนักกันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็คืออะยังไงอะมันก็ แอฟไม่ได้รู้สึกถึง อะไรขนาดนั้นนะคะหมายถึงว่า มันก็เหมือนคนที่คุยกันมาเรื่อยๆสนิทกันมาเรื่อยๆ
เออเหมือนน้องนนท์บอกว่าต้องอยากจะเว้นระยะด้วยเพราะว่าไม่อยากให้พี่แอฟอึดอัดเกินอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่ารักแล้วเขาก็ให้เกียรติค่ะ
เออ
มันอาจจะเป็นตรงถ้าเกิดจะอธิบายได้มันอาจจะเป็นส่วนที่ว่าแบบเขาเปิดแล้วก็กล้าเล่นกันมากขึ้นอะไรเงี้ยในไอจีอะไรก็แซวอะไรอย่างเงี้ยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
แต่วันนั้นพี่แอฟได้ดูเขาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับสัมภาษณ์ล่าสุดเรายังตกใจอยู่ไหมที่บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนคลั่งรักมาก
ไม่ตกใจไม่ตกใจ
เพราะว่าเราทราบอยู่แล้ว อ่าใครจะไปรู้ดีเท่าพี่แอฟใช่ไหมคะ
ไม่กล้า อะไรบ้างแล้ว
พี่แอฟถอยไปเรื่อยๆจะเข้า backdrop แล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวต้องกระจิบกระจิบกระจิบไมค์นิดนึงค่ะคุณแม่เออ
อันนี้คุณแม่ตอนนี้ ชิดไมค์นิดนึงโอเค อ่ะแล้วตอนนี้ก็คือก็ให้ติดตามค่อยๆเป็นค่อยไปใช่ไหมคะพี่แอฟ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันก็อยู่ในจุดที่ สำหรับแอฟเองแอฟรู้สึกสบายใจ
อ่า
เออ สำหรับ EP ต่อไปควรติดตามเรื่องไหนดีคะคุณแม่
เออ อยากพี่แอฟมีอะไรอยากได้
EP ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้นักข่าวฝากไปสัมภาษณ์นนกุลไหมคะอัปเดตอะไรดี
เออ
โอ๊ยไม่เป็นไรแล้วเกรงใจเขา
เหรอคะ ขยี้ต่อได้ไหมคะคุณแม่
เกรงใจเขาเกรงใจเขา
อ๋อ
แอฟว่าตอนนี้มันก็คือเราสบายใจกันทั้งคู่แล้วอะค่ะแล้ว แอฟก็อยู่ในจุดสบายใจสบายตัวคือต่อไปนี้ไปไหนก็จะได้สบาย
คนก็ไม่ต้องสงสัยมานั่งตั้งคำถามอะไร
ๆก็ถามได้
เหรอฮะ
หมายถึงว่าแอฟก็ถามได้ก็เป็นปกติค่ะ
ถ้าสมมติไปทานข้าวกันอะไรเงี้ยที่ปกติเราก็ไปทานข้าวกันบ้างอะไรเงี้ยพี่แอฟคนถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็คือ
ค่ะปกติ
ไม่เกรง อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอฟค่ะ